กล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ใหม่เช่นเคยนะวันนี้ครับอยู่ในเกมเกม Minecraft นะครับอยู่กับผมเลวิทอีกเช่นเคยนะวันนี้เราจะมาเป็นพนักงานกอบกู้โลกกันนั่นเองนะครับโดยที่พวกเราสองคนจะดำดิ่งลงไปในส่วนของห้วงเออเขาเรียกว่าอะไรนะระบบโลกนะเขาเรียกอะไรเปลือกโลกใต้โลกเนื้อโลกแกนโลกเออนั่นแหละสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในบริษัทที่ชื่อว่า
แกนโลกนั่นเอง
จี ดี แอล ใน Minecraft นะทุกคนซึ่งเป็นบริษัทอะไรก็ไม่รู้นะเออ ปาวิทเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะคือที่รู้ที่ผมทราบมาก็คือเป็นการเออที่เราจะบินลงไปใต้โลกนั้นทุกคนแล้วก็กอบกู้โลกนั่นเองนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อแล้วก็เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันภายในคลิปนี้นะจ๊ะมันคืออะไรบ้างวะเนี่ยเขาบอกว่า
จีดีแอล
we have custom music อะไรหาอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยโอ้ไอวิทเอ้ย
Hmm.
เครื่องจักรทำอะไรวะวิท
กดปุ่มไง เหมือนเป็นตัว test เสียง
Hmm.
อ๋อไม่เทอะไรทั้งนั้นแหละวิทมาเร็วเร็วเข้า
นะมาแล้ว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 
มาดูเครื่องเจ้านี่สิวะนี่นี่แนวทุกคนก็จะประมาณนี้นะเราจะแต่งชุดสุดหล่อๆเท่ๆนี้ได้หรือเปล่าวะวิทแบบเราบินไปใต้โลกไงแล้วก็แบบแต่งชุดสุดหล่อเต้หล่อเต้นี่ไงขอจะเป็นชุดสีชมพูแล้วกันนะเท่ดีเออมาเราเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนนะกดปุ่มเลยโอ้
ได้เลย เราต้องเข้าไปใช่ไหม
ไม่รู้อะลองเข้าไปดิโอ้ยโอ้ยวาร์ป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 
เออ โอ้ย เหมือนเราอยู่บนเครื่องบินแฮะ
เฮลิคอปเตอร์อย่างงี้เป็นเฮลิคอปเตอร์
เออ เสียงเฮลิคอปเตอร์แบบชัดเจนมาก
เดี๋ยวลงไปเลย
เอามันตรงจอแล้วเหรอ
อันนี้เฮลิคอปเตอร์
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋อลวงลงลงลงนี่คือเฮลิคอปเตอร์
อ๋อ
Minecraft ด้วยทุกคน
<laughs> เท่นะ
ใบพัดไม่หมุนมีแต่เสียงอะไรเว้ยตอนนี้เรามาสู่บริษัท จี ดี แอล แล้วซึ่งมันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะ
การเดียนเล็กซี่อะ
เข้าไปเลยอะแต่เรากอบกู้โลกนะวิทย์ไม่เกี่ยวอะไรกับกาแล็กซี่วะ
Oh, welcome,
โอ้โห
โอ้โอ้
welcome. We were expecting you almost half an hour ago,
welcome welcome ซา ร่าบอก welcome welcome
but being a tad late is far better than being
ใครแปลออก ก็แปล นะทุกคนผมแปลไม่ ออก
ไม่แปล
melted to death and never showing up, am I right?
ไม่สนแล้วไปเลย
ไม่แปลไม่สน แล้วไปแล้วจ้า
Okay, you're already running late, so you should probably head upstairs to see an
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มาเจนเลย
นั่งด้วยดิ
Good luck!
หืมโอ้ยโอ้ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ เต็มไปหมดเลยอ่ะ
See you soon!
โอ้โหนักวิจัยเพียบเลยนะ
อันนี้อะไรอันนี้โรงอาหารว่ะโอ้สุดยอดเลยวันนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ยรู้สึกจะแบบมีแต่พวกวิทยาศาสตร์ทำอาหารได้เป็นหรอพวกเนี้ยเชื่อไหมวิทย์
แฮมเบอร์เกอร์ไหม ใช่แล้ว มันอาจจะเป็นอาหารที่เป็นพิษไงไหม
เอออาหารเป็นพิษไงเอาขึ้นชั้นสองเลยไหมอยากขึ้นชั้นสองแล้ววิทย์เนี่ยดูดิ
ไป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 
ไปไปไปเราไม่สนใจในเรื่องทั้งนั้นเนี่ยเราจะเล่นไงโอ้
เอาหลับ
วิทย์ตื่นอ้าว
เอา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 
อ่าเรียบร้อยโดนโดนกูเซตแล้ว เจ ดี แอล ย่อมาจากอะไรไม่รู้มันเบลอทุกคน
เราต้องต่อยเขาปะ
นี่ปุ่มอะไรอ่ะปุ่มอะไรวะเนี่ย
โอ้
เลยโอ้เฮ้ย
The following is a G D L
มีวิธีทัศน์ ให้ดูด้วยว่ะ
นั่งหน้าเลย
นั่งดูเลย
certified presentation, recorded and made for strict use of the GeoDescent Lab grounds only.
Please stand by คืออะไรวะ อินเตอร์คอมว่ะกำลังอธิบายแบบเกี่ยวกับอะไรบางอย่างนะทุกคนนะ
Right.
ไม่ใช่ มีเสียงแบบอะฮึมอะฮึมด้วย
Let's see.
<laughs> อืมอืม
Yes. <clears throat> Welcome. <clears throat> Welcome.
เหี้ย
เอิ่ม
<clears throat>
เอ้ย
Welcome to Geo Descent Labs, where digging into the past is of the past,
ครับ
because we're digging into the future instead of the past. Mm. My name is Alan Columbus, and I'm the one in charge of running the operations here. So, please do take a seat, as the following presentation will outline your mission in adequate detail.
เอาอะไรเนี่ยอะไรดีทง
Yes. Right.
detail อะไร
Approximately thirty years ago, we sent a bore drill with a two-man crew to create a tunnel to the center of the Earth.
อ๋อมันเป็นการแบบว่าการที่แบบว่า นี่นะทุกคนผมอธิบายยังไงดีอะ เราขุดโอ้โหลำโพงลำโพงดังวิทย์
However, once that drill reached the core,
<laughs> ดังขนาด นั้นเลยเหรอ โอเค
we lost all communication with the crew
อ๋อมันเป็นไอ้นี่ไว้วิทย์ถ้า เราดูนะทุกคนนะก็คือจะเป็นการ
and, uh, well,
ที่สองคนเนี้ย
the, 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 the crew themselves.
มันเข้าไปใต้โลกนะทุกคนแล้วมันก็หายตัวไปเว้ยอะไรทำนองนี้
So, the project was completely shut down
เว้ยวิทย์เชื่อกูว่า มันชื่อว่า ด็อกเตอร์อะไรอ่ะอ่านดิวิทย์
due to the unforeseen casualties. I mean,
ได
เอ่อ
I say
นิว
บาร์นี่กับ
unforeseen, you know, nature
บายนิว
กับ
of the...
บานี่เหรอ
น่าจะจะบาร์นี่นะ
กับ
<clears throat> Now,
บันบานี่กับส กิด
fast forward to about a year ago, we
เอ อไม่ทัน แล้ว
แล้วก็ใต้ โลกก็จะมี
discovered a new type of rock deep down in the earth named
สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แปล ไม่ออก
Noxesium that when cooked at a
เป็นแร่แร่
อ่านไม่ออกด้วย
temperature of three thousand
พิเศษ อะนะ
แร่อะไรวะเออผมไม่อยากเข้าไปตอนลำโพงนะทุก
four hundred fifty-six degrees, along with a cow's udder, apple cider vinegar,
คนเพราะมันเสียงมันดังมากๆนะ
จะนั่งหลังดีกว่า
a few gummy bears, dried washing up liquid, and a spleen of a...
ดูดูตรงนี้ แหละ
นั่งหลังดีกว่ากลัวคนดูไม่
You, you, you know what?
ได้ยินไม่ได้ยินเสียง
In brief, it allowed us to create a new alloy that
เราอะ
<laughs> ไม่ ดีขนาดนั้นเลยคนดู
we managed to translate into a fully fledged metallic wingsuit
อ๋อเขาบอกว่าจะมี wingsuit ไว้วิทย์
named the
ชุดบินอะนะ
น่าจะเป็นชุดนั้น
Thermal Flight
นี่ไง
โอ้นี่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 ผม
Armor fifteen forty-one.
โคตรเท
อยากใส่แล้วมันเท่ว่ะ
This suit is made to
่
เฮีย
withstand the highest heats known to man,
พร้อมแล้วทุกคนผมพร้อมที่จะบินแล้ว
พร้อม แล้วไม่ดูแล้วปล่อยผมออกไป
and so we believe, the center of the Earth.
มันเป็นยังไงวะแบบกลางปีก บินขึ้นไปปะ
This is where you come in.
เฮ้ยไม่ไม่ใช่มันต้องไปกลางปีกแล้ว
You have been hired for a mission to fly down
ก็ลงไปข้างล่างสิ เออ
ใช่เราต้องลงไป
to the center of the Earth,
ข้างล่าง
เขาบอกว่าชุด นี้มันบินลงไป
wearing the Thermal Flight Armor fifteen forty-one
ข้างล่างใต้โลกนะทุกคน แล้วก็
to rescue the long-lost bore drill.
เอ่ อแปลไม่ออก
Providing that it's
อันนี้คือยาน
มันน่าจะให้เราเราเราจะไป
intact, you should be able to use the power in your suits to power it up and drive it all the way back.
กอบกู้ยานด้วยวิทย์แล้วก็ไปกอบ กู้โลกด้วยไง โ หเราเป็นฮีโร่วิวิทย์คิดว่าไงวะ
เขาน่าจะให้ เราไปหาคนสองคนที่หายไปนะ
It would also be nice to recover the bodies of the crew we
เออเออน่าจะ ใช่วิทย์
เพราะว่า
เมื่อไหร่มันจะพูดจบวะเฮ้ย
lost and um, bring them back to their
นั่นน่ะดิ
ไวดิ
families.
อย่าขับละอย่าขับละ
ไวไวเร็วๆเออ
อย่าบินละอย่า บินละเอาจริง
Talk about how you're going to do it.
เออ
The bore drill gradually made its way to the Earth's core through three
อ๋อนี่ไงมันลงไปข้าง ล่างใต้ โลกตรงแกนโลกนะ ทุกคน มัน
ทำไมเขา
separate
ไปทำไมวะ
ทำไมเขาไม่เจาะตรงๆอะทำไมเขาต้องเจาะเอียง
tunnels in a zigzag formation. You will glide using your suits all the way down to the center of the Earth through these tunnels.
เออเนาะ เมื่อไหร่มันจะ อธิบายเสร็จวะฮัลโหล
At the end of tunnel one and two, there is a base camp that
อ๋อไม่แล้วรู้แล้ว ทำไมเขาถึงไม่เจาะตรง
ทำไมทำไม
you can use to rest up at.
มันในนี่ไงเดี๋ยวคนนั่งเอียง
However, beyond tunnel three,
แบบเข้าใจป่ะถ้าดิ่งลงไปอะ
well,
คนนั่งมันจะต้องแบบ
it's all on you at that point.
มันต้องแบบมันมันเข้าใจแรงโน้มถ่วงอะ
I don't know
อ๋อโอเคโอเคอะไร
เออ
what you're going to find down there, but I'm sure you all agreed upon the possible dangers when you signed up for this job.
ต้องถ่วงวิทย์ เขาบอ กว่ามันยังไม่แน่ใจเลยว่าลงไปจะเจอกับเออยานนี้
Right,
ไหมเขาบอกว่าพอ
as soon as this brief is finished, you'll head out the door behind you and follow the route down to the armory where you'll equip your brand spanking new
เราเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยภารกิจของเราก็คือต้องไป กอบกู้ยานแล้วก็ เอ่อ พอเราไปถึงเนี่ยมันจะมีในส่วนของ ศูนย์วิจัยอยู่แล้วให้เราเข้าไปตรงนั้นอะไรประมาณนี้วิทย์
Thermal Flight Armor fifteen forty-ones, and then progress to the drop zone.
เอ อ
อ๋อมันเป็นเหมือนเป็น drop zone เว้ยเฮ้ยโอ้โอ้อะไร
Um,
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้เปิดแล้วเว้ยไปเลยไม่ฟังไม่ฟังนั่นแหละไปแล้วเอ้ยแวะแวะก่อนแวะก่อน
อะไรไปอะไร
ห้องอะไรไม่มีไม่มีไม่มีไม่ได้มีอะไรไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
เอ๊ะไปไหนอ๋อ
you, you know, like the
โอ้โอ้ลิฟต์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 ไป
Mission Impossible.
เข้าเลยกดนี
เลยกดเลยวิทย์ โอ้
่
เอ้ยโหมีเพลงด้วยเหยียบติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ย
เอ้ย
อ่ามาถึงข้างล่างแล้วทุกคน
พรมแดงว่ะ
เสียงอะไรคุยใครคุยกันอยู่
เสียงใครอ่ะเอ้ย
อะไรวะเสียงใครคุยกันโอ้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 วิทวิทโอ้ยชุดสูท
สวัสดีครับ โอ้
เอาอะเอาอะ
เฮ้ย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 เจ็บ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 
แสดงว่ามันเล่นกัน เฮ้
Wing boot up sequence initiated.
นี่ไม่เอาหรอกเดี๋ยวไปเปลี่ยน รอแป๊บ
A number of checks will now commence. Please stand by.
ไม่เอาวิท
ยังไม่ต้องสีฟ้า
อ๋อมันเปลี่ยนได้ด้วยเหรอเท่ดีว่ะเอ้ยอย่างนี้แสดงว่ามันเล่นได้หลายคนนะทุกคนนะประมาณสักหนึ่งสองสาม
Wing flexibility check complete. Suit alloy
สิบ
สี่ เล่นได้แปดคนเลยเหรอ
fusion integrity check complete.
สิบหรือเปล่า
Inline breathability module flowing.
เออสิบคน นี่หว่านับผิดนะทุกคนเอาผมเป็นเออสีเขียวแล้วกันนะทุกคนนะนี
Thermal resistance gel application complete.
่ โคตรเฟี้ยวทุกคน
สีฟ้าประจำตัว <laughs> สีฟ้าประจำตัว
เขาบอกว่าให้เรา เช็คแล้ว ก็ standby เกี่ยว
Welcome to the T F A one five four one.
กับอุปกรณ์ Wing Boost Up
I am Ellie, and I will accompany you on your journey to the center of the Earth.
เขาบอกให้เราลอง เช็ค ดูวิท เช็คยัง ไงอะ
กดชิป
อ๋อ
For your safety, do not attempt to land the suit
นี่นี่นี่ นี่
ให้
until I have
นี่โอ้โห
ทำอะไรอ่ะ
deployed the landing gear.
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะ ทำไมเป็นงั้นน่ะทำไงอะกดไงอ่ะ
Do not drive the T F A one five four one into water,
กูก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
อ๋อ อ๋ออันนี้มันเหมือนเพิ่งใส่ชุดทำความสะอาด
liquids, or magma. Enjoy your flight.
เออเช็คเช็คไงเช็คเช็คโอ้ยวิทวิทประตูเปิดเร็ว
เฮ้ยไปแล้ว
ไปเลย
บินเลยเออ
อะไรก็ไม่รู้ไม่อ่านไม่อ่านไปเลย
วิ่งวิ่งวิ่งเขารีบเขารีบไหม
กดเลยโอ้ขึ้นลิฟต์ว่ะ
เอ๊ะอ๋อลิฟต์ขึ้นกำลังงงเลยทำไมขึ้น
มันพูดมากจังวะ <laughs> พูดไม่หยุด
<laughs> อะไรอ่ะ
เขาบอกว่า enjoy your flight ว่ะ your fly ก็คือขอให้แบบบินอย่างสนุกสนานเออ
ใช่ แล้ว
โอ้
The Terra Swoop Force has arrived.
โอ้
Descent sequence will initiate upon
ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เชียวไอวิทดู ดิประตูประตู
ดูอยู่
activation of the hatch door controls.
เริ่มเลยดีกว่าเพื่อเป็นการเสียเวลาทุกคน
ประตู เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหระทึกจัด
Warning.
ฮะ
เฮ้ย
Borehole hatch doors are
เฮ้ย
warning
preparing to open.
แจ้งเตือนว่ะ
เฮ้ย
Please stand clear of the drop zone.
สัตว์เอ้ยขนลุกขนลุกเลย
โอ้โห
เฮ้ยโอ
G D L will not be held
้
โอ้คลิป
โคตร
responsible in the
แหลก โอ้
เฟี้ยว
event of a likely death.
<laughs>
<laughs> โอ้โคตรเฟี้ยวทุกคนเดี๋ยวค่อย เปิดประตูอ่ะ
Your descent will begin in
เอ๊ะ
มาแล้วมาแล้วสาม
three, two,
สอง
จะบินว่ะ
หนึ่ง
one.
ไปเลยกัปตัน
ไป วู้ฮู
โอ้
้แบบสวยมากเฮ้ยทำไมบินไวจังเอ้ยทำไมใหม่บินอย่างนั้นนะ
แหม ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
แมว
โอ้ยอาจจะตาลาตาตุ้ยตาลายหน่อยนะทุกคนนะ
ตาลายหน่อยนะอืม
เฮ้ย
เออแบบ ซ้ายขวา easy man ไม่ไม่เอ้ยเกือบชนเกือบชนเกือบชนไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ทางนี้แล้วกันทางนี้แล้วกัน อะไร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  อย่าเรียกดิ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 
ทำไมใหม่บินไวจังเลยทำไมบินไวจังเลย
อย่าเรียกดิอย่าเรียกดิ ไม่รู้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 ไปแล้วไหวไปแล้วเฮ้ยไปไม่รอดแล้ว
เฮ้ยรอได้ไง ไม่น่าบินตามเลย
<laughs> เสียวเสียว ตอนตอนที่หัวผมมันแบบมันเข้าจะไปด้วยหลบหลบซ้ายหลบขวา
บินบินนี่ เอฟ ห้า บินเลย โอ้ เอฟ ห้า บินไม่ไหวนะ
เฮ้ยโอ้ถึงแล้วถึงแล้วทุกคนถึงแล้วโอ้โหมันก็ง่ายๆทุกคนนะ
ไปถึงแล้วเว้ย
การกอบกู้โลกครั้งนี้เออจบแล้วพี่จบแล้วอ่ะ
Alpha Base Camp has been Alpha Base Camp in the console in the oxygen renewal
สวัสดีครับ เอ อ
โอ้เทคเดียวผ่าน เลยพวกเรานี่มันเก่งจริงเลยต
chamber will rendezvous all active T F
อนนี้นะครับเขา
ใช่แล้ว
A
บอกว่าเราถึง base camp แล้วทุก
modules to Alpha Base.
คนนะก็คือฐานที่มั่นนะทุกคนนะให้เขาบอกว่าให้เราเข้าไปในตัวนี้นะเพื่อแบบทำความสะอาดนะทุกคน
กดปุ่ม
อันนี้อะไรอ่ะ เขาบอกว่ากดปุ่มว่ะ ไป
เออ
Please wait for the oxygen renewal chamber to cycle.
เขาบอกว่า รอออกซิเจน ก่อนนะครับทุกคนน่าจะเป็นการปรับตัวนะเพราะว่ายิ่งลึกแล้วก็ตัวแรงดันอากาศก็จะยิ่งมากนะทุกคนนะเออยิ่งหายใจแล้ว
ยิ่งลึกยิ่งสูง
เออประมาณนั้นแหละอ่ะเขาบอกว่าเราถึง stage สองแล้วทุกคนไปเราเตรียมตัว drop กันต่อนะครับโหเมื่อกี้เนี่ยคือแบบใครเป็นว่าแบบหัวมันแบบยังไงวะไอ้วิทย์มันขยับไปตามขยับตามเออขยับตามแบบ
หัวหมุน เออ
<laughs> ซ้ายขวาซ้ายขวาลงโคตรเฟี้ยวอ่ะหนึ่งสองสาม let's go
let's go ไปขวาดีกว่า
มา โอ้ย โคตรยากไอ้วิทย์อันเนี้ยไอ้
เอ้ยเอ้ยบินล่อนลงล่อนลงว้าว
อุ้ย
ว้าว
เฮ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยวิทย์เป็นของว่าไงวะ
ยุคจุลศิษย์เงี้ย
เฮ้ยจะ
เคยดูไอเอ็ดหรือเปล่าไอเอ็ด
เฮ้ย แต่แต่นี่ไม่มีน้ำแข็งนะวิทย์อ๋อมีมีทางเข้าตรงนั้นทุกคนนะไปเลยเข้าไปแล้ว
นั่นมันรู เฮ้ยเฮ้ยต้องรอข้างล่างข้างบน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ยมันไว
โอ้โห ไวมากไวมากทุกคน
ไม่ ไซโยนาระ
กูถึงยุคน้ำแข็งแล้วเฮ้ยใส่อยู่ในลาแบบว่าไงวะ
<laughs> ฉันไม่น่ารอดแล้วล่ะอื
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ
เฮ้ย
อ้าวเรียบร้อยนิ่งไปแล้ว
ตายเลยอีเวนเอ้ย
แต่ฉันยังไม่นิ่งยังไงล่ะ
กาย บ้าขึ้นได้เป็นไปได้อย่างไรกัน
จะไม่น่ารอดแล้วไม่น่ารอดแล้ว เอ๊ะ
อ่ะ
เอ๊ยยังยังอยู่อ่ะ
เกือบแล้วทำไมเมื่อกี้ผมไม่ระเบิดกัน
เอ๊ะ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  เอ๊ะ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  เอ้ยรอดได้ไง เอ๊ะเดี๋ยวนะ
รอดกันหรือ
อะ ลาก่อน ไซโยนาระ
ไซโยนาระ
เอื้อ อยู่หน้าทางเข้าแล้วเมื่อกี้อยู่หน้าด่านเลยเว้ย
ตาย เอ้ยเอ้ยเอ้าเฮ้ยเห็นออก
เฮ้ยเฮ้ยยังยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นทางเข้าแล้วทุกคนผมเห็นทางเข้าแล้วผมเห็นทางเข้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยพลาดแล้วเว้ย
วิทย์เอ้ยพี่ถึงแล้วพี่ถึงแล้วพี่ถึงแล้วอ้า
พลาดแล้วเว้ย
รอดแล้วรอด แล้วรอดแล้ว
Beta Base Camp has been
ไว
อ่าฮ
reached.
เวอร์
ะถึงแล้วถึงแล้วถึงเป็น
Activating the console in the
คิดว่าแกถึง
คนแรกด้วย
oxygen renewal chamber will rendezvous Beta Base Active T F A one
คนเดียวเหรอ วะ มาแล้ว
สุด ยอดเลยเพื่อนไปเราไปพร้อมกัน
five four one modules to Beta Base.
เลยตอนนี้นะครับเขาบอกว่าเราถึง base camp นะครับ beta นะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ให้ออกซิเจนเหมือนเดิม
เออ
Please wait for the oxygen renewal chamber to
เขาบอกเรารอออกซิเจนสักครู่หนึ่งวิทย์
แน่นอน
cycle.
มันจะลึกขนาดไหนวะ
ก็แบบ ร้านช้างอะไรเอ้ย ร้านบล็อกไงไหม
ร้านช้างคือ
ร้านบล็อกร้านบล็อกพูดผิด
เอออ๋อเปิดเลยทุกคนไปไปด้วยความเร็วเลยทุกคน
Let's go let's go
ขึ้นไปเลยเดี๋ยวขอดูด่านก่อนค่อยโดดแล้วกันนะ
ดูอะไร
โอ
เขาโดดไปเลยวิ
้ ติดไอ้กระจอกไปแล้ว
เอื้อ
แม่งโดดลงไปแล้วแม่งติดอ่ะ อุ้ยโอ้โห
เอาใหม่ไม่ติดละ
ไอ้วิทย์
ครับว่า
แม่งบล็อกโอ้โหทุกคน ตาลาย
มัน
ดูต้องผ่านประตูเขียวๆอ่ะเหมือนสลามบล็อกอ่ะ
โอ้โอ้โหอะไรครับเนี่ยเออชนละหนึ่งตุ๊บ
โอ้ยแม่ง เอ้ย โอ้โห แบบผมจะเทคเดียวผ่านให้ดูนะทุกคนนะ
เฮ้ยเทคเดียวเลย
ไปแล้ว จริงๆของแท้ของแท้
ชิปเป่งแล้วใหม่
ของแท้จะตายแล้วของแท้จะตายของแท้จะตายแล้ว
คือเข้าใจปะ บินลงมาต่ำอ่ะ
แล้วตายแล้วเหรอ
ทางผ่านมันอยู่สูงไงแล้วบินลงมาต่ำไง
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหผมโคตรเซียน
เหมือนเรียนมามันแมน
โคตรเซียน ไม่ไม่ไม่เซียนละ ลาก่อน
อ้าวไม่นะโอ้
<laughs>
เพิ่งเห็นว่าด่านเขียวต้องอยู่ตรงสูงเพราะเมื่อกี้อยู่ต่ำแล้วไม่รอด ไม่ถึง
ไม่เกี่ยวเว้ยมันอยู่ที่ผู้ชำนาญการทางด้านการบินเว้ย อ๋อ
โทษทีว่าเราไม่ได้เรียนการบินมา
อ๋อไปแล้วครับทุกคนไปแล้ว
โอ้โหด่านนรกเลย
อู
เจอกู้
เสียวตุดเอ้า อุ้ยถ้าทุกคนเห็นแบบเลี้ยงช่องผมตอนนี้นะแบบตัวมันขยับตลอดเวลา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย
ชีวิต <laughs> ไอกระจอก
ผ่าน Nether ได้แล้วอะครับอืมแต่ก็คือแบบไม่รอดไงเออ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้คือผมก็ผมก็ผ่าน Nether ครับไม่ต้องมาขิงเด้อ
แต่คือแต่แต่คืองงไงว่าอะไรคือโซ่วะ <laughs> โซ่คืออะไรอะเมื่อกี้คืออะไรเอ๊ะต้องต้องไปไหนต่อ
ไปแล้วไปแล้วทุกคนผมผ่านแล้วผมผ่านมาแล้วผมผ่านมาแล้วผมมา Nether รอบสอง
อะ
เนี่ย ไอกระจอก
สลามมันเล่นฉันเฉยๆแหละอืม
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โหก็แค่แมปบินง่ายๆ
บินไปด้วยความเร็วสูง
ค่อยๆบินไป
อื อ
กูชนอีกแล้วว่ะ
ไปทางไหนต่อวะ
กูตายอีกแล้ว
อ้าว เอาถึงแล้วเขาบอกว่า Save of Land คืออะไร ผมจะรอวิทย์กับตัว นี้แล้วกันนะทุกคนนะ
Core drill sensed nearby.
โอ้ถึงแล้วเว้ย
โค ไดเซนเซน
Continuing to explore forward will activate forward support
เออถึงแล้วไงวิทย์ โอ้เป็นไงเป็นไง
โอ้ เก่งจังเลยครับ
teleportation on all T F A one five four one suits.
พี่ผู้ เชี่ยวชาญด้านการบิน
อยู่แล้วผู้เชี่ยวชาญด้านการบินไอ้น้อง
<laughs>
<laughs> ผู้เชี่ยวชาญด้านการบิน
ไม่ไหวมันยากอะ
<laughs> ให้ช่วยให้บินกลับบินบินกลับ
รอบนี้ รอบนี้รอบเดียวเลยรอบนี้รอบเดียวเลยไม่ต้องห่วง
โอเคโอเครอบนี้รอบเดียวนะวิทย์
เออรอบเดียวเลย
เดี๋ยวขอเดินสำรวจสักแป๊บหนึ่งนะ
เออ
อ๋อน่าจะมีต่อวิทย์แต่ว่ามันน่าจะไม่ใช่จุด save แล้วเพราะว่ามันน่าจะเป็นจุดที่แบบลึกมากๆอะ
อ๋อไม่มี save ไง
ใช่ใช่มี save ก็คือถ้าลงไปตรงนี้นะทุกคนอาจจะแบบเขาเรียกว่า one shot one kill ไงเออ เมื่อไหร่จะมาวะ
เฮ้ย
ไอเทคนิคการบินสูง ไอผู้เชี่ยวชาญ
จะแบบมันต้องชนตอนพูดวะมันชนแบบตุ้มเลยอะเมื่อกี้อะชนตึกแล้วก็แบบโอ้โหจบเลย
<laughs> ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการบินมึงพูดถูกเรื่องให้กอบกู้จักรวาลจักรวาลที่อะไรกอบกู้โลกเลยนะวิทย์ มึงต้องไปช่วยอีกคนสองคนที่อยู่ใต้โอเคพอเลยเฮีย เอ็ม เอ็ม ซี Championship คืออะไรวะเฮีย
ความไวมันไม่พออ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมจะลง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไม่รอแล้วนะผมก็จะดำดิ่งลงไปใต้ความมืดนี้เลยไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่านะ
ไม่รอแล้วไง ไม่รอแล้ว
เออมันอาจจะ อาจจะ warp มาโอ้
เออเออ
อ๋อนี่ไง warp มาจริงด้วยโอ้ <laughs>
เออลุงงี้โดดตั้งนานแล้วเนาะใหม่เนาะ
เออไม่ต้องรอหรอกจริง
Your suit is nearing the maximum temperature it can withstand.
เขาบอกว่าโยสูตรของ คุณนั้น maximum
Please proceed with caution.
เขาบอกว่ามันมันมันเต็มที่แล้วเว้ยวิทย์ความร้อนมันเต็มที่กับสูตรเราแล้วเว้ยเขาบอกว่าให้เรารีบหานั่นเว้ยเจ้าสิ่งนั้นนะวิทย์
โอเคเจ้าสิ่งนั้นไล่แหลมๆนี่คืออะไรวะ
ก็คือที่ที่ อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โอ้นี่ไงวิทย์
อ๋ออ๋ออ๋ออยู่นี่แล้วเหรอเอาแค่เนี้ย
โอ้โอ้ประตูเปิดแล้ว
เอาแล้วที่กูชนเมื่อกี้ตั้งนานคืออะไร
อ๋อจะบอกว่านี่คือด่านสุดท้ายแล้วทุกคนแล้วทำไมประตูเปิดแค่เนี้ย
อ๋ออ๋อเอาปิด
โอเค ปิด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  เขาบอกว่ารอ airlock cycle นะทุกคนก็คือเป็นการปรับอุณหภูมิหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นการปรับอากาศนะประมาณนี้ทุกคน กรุณารอเดี๋ยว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 ที่ระบบมันรวนแล้ว
เอา เอาเอาเอา
เอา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 
เอา
เอาเอาเอา breakdown เฉยเลยเอาพังไปแล้วทุกคน ไม่ได้ใช้นานจัดเลยมันมาแบบมันกระแทกจนพัง
เอาอันนี้ควันขึ้นเลยอะไรเอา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 ไฟไฟเอาเอาเอา
เอาเอาเอา เอาเอา เอาเอาเอา ก็ว่าคนในยานมันตายหาหมดแล้วไอ้วิทย์เชื่อกูไหม
กูคิดเหมือนกันแหละ
เออมึงมาทำไมเนี่ยขึ้นไปปะ
ไหนไปไหนอะเอาเอา
แล้วจะกลับขึ้นไปยังยังไงวะ
เอาเสียงอะไรวะ
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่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 
เอาเฮียมองไม่เห็นเลยเลย เอามาแล้ว
ว้าวมาแล้วโอ้โหเอกสารเอกสารเต็มเลยโอ้นี่คือใจกลางโลกเว้ยวิทย์แก่นโลกไง
แกนโลก
ดูดิ เออโอ้มีคนกระดูกคนแล้วกลัวมันตายแล้วเอ้ยเอา
โอ้เสียงใคร
เฮ้ย
Oh my God!
ไอวิทย์ยังมีคนอยู่ไอ้เหี้ย
อ๋อคนแรกไงบาร์นี่
พระเจ้าพระเจ้า
Are you real?
เออเออแต่คนนึงว่าน่าจะกลายเป็นกระดูกนี่แหละวิทย์ดูดิ
เออเนี่ยแหละ
Believe my
นี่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 
แล้วคนนี้เขาอยู่รอดได้ไงไหม
เขาบอกว่ามันไม่อยาก
I've waited so long for this.
เชื่อสายตาตัวเองเลยเว้ยมันเป็นเวลา เวลาที่ยาวนานมากเลยเว้ยโคตรนาน
So long.
เลยวิทย์บอกเงี้ย
I have yearned for this moment and it has
โอ้
เขาบอกว่าไม่คิดว่าจะมีใครมาที่นี่ได้สำเร็จเว้ยวิทย์
finally I don't know what to say.
มันร้องไห้อย่าเลยเว้ยกูว่ามันเป็นบ้าไปแล้วมึงเชื่อกูไหม
คิดเหมือนกัน
What?
แต่ก็สูงกว่าเราอีก
เขาบอกว่ามัน ไม่รู้ว่ามันมันกำลังพูดอะไรอยู่เว้ยวิทย์
I'm sorry, you must be surprised. I'm still alive after all this time.
เขายังดูไม่แก่เลยนะไหม
พูดอะไรของมันวะ
I don't even know how long it's been since Doctor
มันมีหนวด เฟิร์มเลยนะวิทย์
เอ
Minowski left my side.
อ
เขาบอกว่า
Well,
เอ่อนานแค่ไหนแล้วที่ด็อก
after we ran out of actual food, we had to train our stomachs to survive
เตอร์นั้นแบบเขา เรียกว่า เนี่ยมันตายห่าไปประมาณเนี้ยวิทย์
off
อ่านอะไรไม่รู้อะ
โอ้
the
นิ่งไปแล้วนะ
drill itself.
ไว้อะไรให้กับด็อกเตอร์เว้ย
ไว้อะไรกลางปีกเลย
ระหว่างที่มันพูดมากเออสำรวจยานเนี่ยวิทย์
Didn't taste so bad. After a while, that is.
ไม่น่ามีอะไรนะไหม
ลองดูศูนย์ควบคุมหน่อยดิ
And you know, I always thought the guy was a little bit fishy, but really, I thank the heavens that Minowski brought his five
อ๋อนี่ก็เป็นแบบ พวกกล้องวงจรปิดนะทุกคน นะแบบข้างนอกยานอะไรเงี้ยเออเออเออ
อย่าไปกด
เขา
thousand
มั่วเลยไหม <laughs> เดี๋ยวยา
บอกว่า drill cam
ระเบิด
channeling
อ๋อ
back of Doctor Wolf's motivational philosophies.
โอ้ ไอวิทย์พลังงานเว้ย
The pictures certainly added a refreshing taste to the
พลังงานแล้ว ก็หัวขูดอะไรประมาณเนี้ย
มันก็ยังเหลืออยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ อ
diet every so often.
แล้วก็ยังเหลือพลังงานทำไมมึงไม่ขุดต่อวะหรือมันพัง
Minowski.
น่าจะพังนะ
Poor, poor Minowski.
เออ
อะไรอะ
Where did you go, Minowski?
อะไรของมิโนสกิ อะไรคือมิโนสกิคือใครวะ
เออเนี่ย
Oh, I just noticed.
นะ
อ๋อมิโนสกิคือไอคนนี้ปะ
Those suits.
เออ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจละ
They, they were working on prototypes for those suits for years.
เอ้า มันบ้าอะไรพี่มึงคุยกับมิโนสกิไอ้เหี้ย
These, these look
<laughs>
มึงเป็นบ้าไปแล้วมึงอยู่คนเดียวจนบ้าไปแล้วเว้ย
completely different. Really
หลอน
modernized.
อะไรมึงคุยอะไรผมแปลไม่ออกนะทุกคนนะผม
I must have been down here for too long.
บอกไว้ก่อนเลย
Wow.
เฮ้ย
When I was still surface, the wings were only a dream.
พูดไม่หยุดเลยเฮ้ย เขาบอกว่ามันกำลัง ชมสูตรเราอะมันบอกว่าเป็นหนึ่งใน
I had no idea they'd be able to make them a
ความฝันของมันเลยเว้ย
โคตรเท่
reality.
เออมันเท่ไงเข้าใจ
Would you,
ปะ
would you mind if I had a look?
คือสูตรกูมันเท่ไง
Just, you know,
อะไรวะ you know you know เอาเอาไอ้กระดอกกระแดก
try it on. <laughs> You know, for, for Minowski's sake.
เอาเอา เอา
Oh,
ซาเก
เหมือนเป็นผ้าไปแล้ววิทย์
oh, Minowski.
เฮ้ยอะไรอ่ะเขาบอกว่า Walk up to the bunny อะไรสักอย่าง give อ๋อเขาบอกให้เราเอาสูตรให้มันเว้ยวิทย์เอ่อสูตร
เอาไงให้ไงเดินไม่ให้เดี๋ยว
อ๋อเขาบอกกดย่ออ๋อนี่ไง
This, this is great.
ได้แล้วได้แล้ว
So perfect. Such mastercraft.
แล้วไงต่อคือกูก็ไม่มีสูตร
Oh,
ใช่
it feels so
กด
อ้าวแล้ว
comfortable.
ชิปที่มึงไงเนี่ยมีสูตรยัง
กูทำไงอ่ะ
<laughs> กดชิปที่มึง
Mm,
<laughs>
if only Minowski was here to see it.
เขาบอกว่าอะไรวะ อ๋อคือมันหรือมันจะขึ้นไปข้างบนหรือยังไง
Don't worry, Minowski. I will avenge you.
น่าจะ
เอ้าเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลนะ มิสกิ
You see,
ฉันจะ ไปอยู่กับนายเอง
that core stared at us all day,
ฮะ
อย่าบอกนะว่า
every day, slowly reaching into our souls and crippling us.
อย่าบอกนะว่ามันจะฆ่าตัว ตายเออ มันจะทำอะไร มันจะทำอะไรจะไปไหนมานี่
Then, after a while, we began to notice.
หน้าหนี
They came to the core one by one. They started off just taking small pieces of it, like crumbs.
อะไรอ่ะ
<laughs> Then they came with their massive platters and began carving juicy ten-ounce slices of it.
มึงขำอะไรของมึงนักหนาวะเฮ้ย ไปขึ้นข้างบนกันเร็ว อุตส่าห์มาช่วยเป็นบ้าไปซะ แล้ว
เลือน
Mm.
เออหล่อนไปแล้วตอนเนี้ย
Uh,
อ๋อฮะ
so before it could get any worse, we built a cannon into the side of the drill.
เอาเอา เอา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  ล่าสุดมันคือคนเดียวเลยวิทย์
A cannon to fight off those darn
อ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ Evil Tunnel Pirate
evil tunnel pirates before they could eat up all of the core.
วิทย์เป็นบ้าไปแล้ววิทย์ หยุดหยุดเข้าเดี๋ยวนี้หยุด
It's not theirs, it's mine.
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดการกระทำ
ต่อยต่อย
Uh, mine and Minowski's, of,
เออเออมันจะไปไหนวะวิทย์
of course. Right,
วิทย์มันจะไป ไหน
this is it.
กูขอเข้าไป เอง
We will not witness our mother of crops being robbed ever again,
เข้าไปตรง ไหนวิทย์
มันจะเข้าไปใน เนี้ย
because this time,
มันจะเข้าไปทำไมอ่ะ
this time, I'm going in.
มันจะเข้าไป ทำไม
Minowski,
เพราะอะไรวะเพราะอะไรวะ
this is for you.
ไอ้เขาบอกว่าสิ่งนี้เพื่อนนายเองมิโนสกิ
Curses to the tunnel pirates! I will stop them once and for all!
ไอ้ที่มันเป็น บ้าไปแล้วเว้ย
With this brand new suit,
ถ้าจะหยุดทุกอย่างลงจบที่นี่ให้หมด
nothing will be able to stop me!
เว้ยวิทย์มันบอกเงี้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะทำอะไรเอาสูตรกูขึ้นมาก่อนอันดับแรกอะ
It's a blessing. It's a dream come true.
เอ้ยเอาสูตรกูขึ้นมาชิบหาย
It's everything I've lived for.
ละออกมานี่ ออกมานี่
มันไปแล้วไหมใหม่ดูด้านหลังนี่ดีไหม
เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกว่ามันจะดีดตัวเองไปข้างนอกเหรอ
Ah, I finally get to taste.
ชิบหายละ ไม่นะ
ชิบหายละ
เดี๋ยวนะ
อย่านะ
ไม่
เฮ้ยชิบหายละเกิดการระเบิดเกิดขึ้นเหรอ
แกนโลกระเบิด
มันคงเฮ้ยมันคงไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกมั้งคิดในแง่ดีไว้วิทย์
มึงเรียนวิทยาศาสตร์มายังไงวะ
เฮ้ยอะไรวะระวัง
เชิด
เขาบอกว่าอุณหภูมิกำลังเพิ่มสูงขึ้นเฮ้ยเร็ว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 วิทย์เราต้องหนีไปจากที่นี่วิทย์
แม่งเอ้ย ตักเร็วตักข้าเร็ว
เร็ว
เอ้ยเอ้ย
เร็วตื่นขึ้นสิไอ้วิทย์อย่าแล้ววิทย์
เอ้ย เอ้ยเอ้ย error
วิทย์มันเออเลยวิทย์มันไม่ไหววิทย์วิทย์เร็วเข้าวิทย์
ไม่
ทำอะไรสักอย่าง
มัน error แล้วเพื่อน
เฮ้ยวิทย์วิทย์
ทุกอย่างจบสิ้นแล้วไป
ไม่นะไอ้แกโลกกำลังระเบิดวิทย์
พยายามแก้อยู่แต่มันแก้ไม่ได้
วิทย์ วิทย์เร็วเข้าวิทย์เร็วเข้าวิทย์
มันแก้ไม่ได้นะไปทุกอย่างเกิดการควบคุม
วิทย์เร็วเข้า วิทย์ไอ้เราจะไม่ทันแล้ววิทย์อย่าลืมกระจกแตกแล้ว
พลังงานไม่พอไป
กระจกแตกแล้ววิทย์กระจกแตกแล้วไม่ไหวแล้ววิทย์
ไม่โอ้
เราต้องออกไปจากที่นี่
เอกสารพุ่ง
เราจะออกไปที่นี่
วิ่งลงไปวิ่ง
เร็วเข้าเร็วเข้า
ไม่มีทางออก
เหี้ยเราอยู่ไหนวะเหี้ยละ
ทางออกถูกปิด
เหี้ยแล้วก็ประกอบกู้โลกยังไงวะไอ้เรียบร้อยไปบ่ายเพื่อนเลิฟน่ะรอความตายดีอ่ะ
ตูม <laughs> จบ
เหี้ยรอความตายโอ้โอ้
เออ เราใช้เวลาไปตั้งสามสิบนาทีคือมันมันมันนานเพราะผมเนี่ยแหละ
เอาจบแล้วเออ
เฮ้ยไม่
โอ้ยวิทย์นี่คือหลังจากที่โลกระเบิดปะ
ใช่
ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าหลังจากที่แกนโลกระเบิดแล้วทุกคนก็จะเข้าสู่เขาเรียกว่ายุคน้ำแข็งนะทุกคนนะโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบพวกเราสองคนก็อย่าลืมที่กดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนั่นเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับส่วนใครที่อยากได้แบบนี้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ดีอยู่ที่ description เหมือนกันนะครับผมนะหากใครเพื่อนๆคิดว่าแบบนี้มีประโยชน์หรือชื่นชอบกันนะครับก็อย่าลืมที่กดไลค์กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายจ้า
เย
บ๊ายบายน้อง
้ เจอกันนะ
ไอ้เหี้ยแม่ง map ส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ไปดีกว่าให้กูกอบกู้โลกให้แล้วก็มันระเบิดเนี่ยนะปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ได้กอบกู้ทำลาย
<laughs>